และตอนนี้ครับน้องๆเราก็อยู่เกม Driving Empire กันอีกแล้ว และภายใน Weekly นี้นะครับน้องๆ มันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคน มี ยู เอฟ โอ แล้วก็มีต้นไม้แห้งๆโง่ๆด้วยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าทุกคนว่าสำหรับการอัปเดตในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้าง เขาบอกว่าน่าจะเป็นกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับทุกคนไหนดูซิ Oh my god โดยที่รอบนี้ครับทุกคนเป็น new update นะครับน้องๆเวอร์ชั่น สองศูนย์ห้า กันนั่นเองครับทุกคนมีรถเข้ามาแบบเยอะมากทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ คัน แล้วก็มี ยู เอฟ โอ ด้วยครับทุกคนเป็นเจ้าตัว Halloween Event นะครับทุกคนเอเลียนทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคนเขาบอกว่ามีรถเข้ามาใหม่เนี่ยสี่คันด้วยกันของเจ้าตัว Halloween กันนั่นเองครับน้องๆแล้วก็มี Halloween Racing ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีเจ้าตัวเอเลียน ยู เอฟ โอ ด้วยนะครับน้องๆซึ่งอันนี้เป็นยานพาหนะนะครับทุกคน <laughs> Oh my god แล้วก็มีเจ้าตัว Halloween House แล้วก็มีเจ้าตัว Underglow ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือไฟใต้ท้องรถกันนั่นเองครับทุกคน แล้วก็มี rim rim ก็คือล้อแม็ก แล้วก็มีป้ายทะเบียนด้วยนั่นเองครับทุกคน โอเคทำการ got it ไปครับทุกคน เหมือนกับว่ากิจกรรมนี้นะครับน้องๆ จะอยู่เป็นเวลา สิบสอง วันกันนั่นเองครับทุกคน โอ้น่าสนใจนะเนี่ยทุกคน โอเค ถ้างั้นเรามาลองดูเจ้าตัว How About กันเลยดีกว่านะครับน้องๆเขาบอกว่าเราสามารถทำการรับเจ้าตัวคริสตัลได้นะครับทุกคน อย่างแรกเลยนั่นคือเจ้าตัว Spooky Face Race กันนั่นเองครับทุกคน เราเนี่ยจะได้รับเจ้าตัวคริสตัลนะคนหลังจากที่เราเนี่ยทำการแข่งเสร็จกันนั่นเองครับน้องๆ ส่วนอีกอันหนึงครับทุกคนเป็นในส่วนเจ้าตัวกล่อง change นะครับน้องๆ แล้วมันจะทำการ refresh ทุกๆสิบวินะครับน้องๆ อันนี้ยังดูงงๆอยู่นะครับทุกคนแต่เอาเป็นว่าเราค่อยว่ากัน แล้วก็มีในเรื่องเจ้าตัว reward นะครับน้องๆ เราสามารถรับได้ตั้งแต่ ยู เอฟ โอ นะครับทุกคน แล้วก็มีพากันนี้ครับทุกคน แล้วก็มีเจ้าตัว Spooky อันนี้น่าจะเป็นในส่วนตัวแมนชั่นนะคนเป็นบ้านใหม่กันนั่นเองครับน้องๆ แล้วก็มีเจ้าตัวแมคลาเรนเจ็ดหกห้า แอล ที Spider ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นลวดลายของวันฮาโลวีนกันนั่นเองครับทุกคน แล้วก็มีเจ้าตัวจากัว เอ็ก เจ สองสองศูนย์ แล้วก็ Nobel เอ็ม หกร้อย นะครับทุกคน แล้วก็มีล้อแม็ก แล้วก็มีตัว Star Driver เหรอทุกคนใช่ไหม แล้วก็มีเจ้าตัว Happy Halloween ซึ่งนี้เนี่ยเป็นป้ายทะเบียนทั้งสองอันกันนั่นเองครับทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน รู้สึกว่าเจ้าตัวเออจากัว เอ็ก เจ สองสองศูนย์ นี่เหมือนเรามีเลยนะทุกคน จากัวจากัว เอ็ก เจ สองสองศูนย์ มีแล้วทุกคน รู้สึกว่าบางอย่างก็จะดูซ้ำๆหน่อยนึงนะครับน้องๆ หรือว่ามันเป็นที่ลวดลายอันนี้พี่ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคน แล้วก็เจ้าตัว เอ็ม หกร้อย เอ็ม หกร้อย นี่เหมือนกับว่าเราก็เคยรีวิวนะเนี่ยทุกคน โอ้โห ใครก็มาสตาร์ทรถแถวนี้วะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ เอ็ม หกร้อย เราก็มีแต่ว่าเป็นเจ้าตัว Carbon Sport กันนั่นเองครับน้องๆ แล้วก็เป็นเจ้าตัว Pagani Zonda F นะครับน้องๆ อันนี้เนี่ยเป็นลวดลายที่น่าสนใจมากๆนะครับทุกคน แล้วก็มีเรื่องเจ้าตัว shop ด้วยครับน้องๆ เราเนี่ยสามารถทำการเติมซื้อได้เลยนะครับน้องๆ กรณีที่น้องๆเนี่ยไม่อยากทำการฟาร์มกันนั่นเองครับทุกคน โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราทำการเออเลือกรถออกมาสักคันหนึ่งก่อนละกันทุกคน เอาเป็นเจ้าตัว Orange Dragon ละกันทุกคน แล้วก็แข่งสนามใหม่ครับน้องๆ อู้ยขอเล่นด้วยครับน้องชาย อยากรู้กันทุกคนว่าเราเนี่ยจะได้มากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองครับน้องๆ นี่คือสนามใหม่เลยนะทุกคน โอ้โห มีชื่อว่า Spoof Face สองพันยี่สิบสี่ Race กันนั่นเองครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน สี่ แล้วทุกคน สาม ครับน้องๆ สอง ครับทุกคน แล้วก็ หนึ่ง ครับทุกคน แล้วก็ออกตัวไปแล้วครับทุกคน ด้านข้างเรานี่เป็นเจ้าตัว เอ เอส ซี นะครับน้องๆ ให้ตายเถอะทุกคน โอ้โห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 เลี้ยวซ้ายว่ะทุกคนอู้แต่ว่า area มันกว้างมากเลยทุกคน ผมโคตรชอบอ่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆนะครับน้องๆ เบรกย้ำๆไปครับน้องชาย เพราะเราเนี่ยกดสุด max อยู่แล้วนะครับน้องๆ แล้วก็ทำการเลี้ยวขวาไปอุ้ยนี่ map ใหม่เลยอ่ะทุกคนน่าสนใจมากเลยครับน้องๆสำหรับการอัปเดตในรอบนี้ครับทุกคน โอ้ มีโรงงานว่ะทุกคน โคตรเจ๋งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกย้ำเบรกย้ำเยี่ยม so good so good แล้วก็พุ่งลงไปเยี่ยม so good ว่ะทุกคน แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็ทำการเลี้ยวขวามา oh my god ด้านหน้าครับน้องๆทำการเลี้ยวซ้ายไปมีปลาหมึกด้วยทุกคน เป็นโรงงานที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยอ่ะทุกคนไหนดูซิแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายไปเยี่ยมเอาเรื่องว่ะทุกคนแข่งทั้งหมดสองรอบนะครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยขึ้นรอบที่สองแล้วนั่นเองครับทุกคนดูเหมือนว่าจะแข่งแล้วแบบใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะทุกคนไม่เกินสองนาทีพี่คิดว่าเราน่าจะแข่งจบแล้วนั่นเองครับน้องๆแล้วก็ทำการเลี้ยวขวาไปแล้วก็บูต่อไปเลยครับทุกคนแล้วก็เบรกๆหน่อยครับน้องๆเหมือนกับว่ามีไข่ถูก spawn ด้วยนะครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยเราน่าจะมาทำการเก็บรับได้กันนั่นเองครับทุกคนโอเค เบรกสักหน่อยนึงแล้วก็ทำการเลี้ยวไปทุกคน oh my god easy เกินน้องชายอะไรมันจะ easy มากมายขนาดนี้ครับน้องๆแล้วก็เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวขวาทุกคนมีปลาหมึกปลาหมึกทุกคนแล้วก็ทำการเบรกหน่อยๆนี่แหม Orange Dragon เรานี่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะครับน้องๆแต่ว่า map มันถือว่าง่ายมากเลยนะทุกคนเยี่ยมทุกคนดูซิทุกคนว่าเราได้เท่าไหร่ครับทุกคนโอ้โห สามพันห้าทุกคนแล้วก็ได้เงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้วยนั่นเองครับน้องๆเขาบอกว่าเราสามารถทำการแข่งแบบโซโล่ได้ด้วยนะทุกคนทำเป็นเล่นไปครับน้องๆเขาบอกว่าโซโล่เนี่ยได้มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนั่นเองครับน้องๆโอเคครับน้องๆเพราะฉะนั้นพี่ขออีกรอบนึงสำหรับการแข่งสนามนี้ละกันและตอนนี้ครับทุกคนเราก็แข่งเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างอะทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนเป็นเออเหมือนเต็นท์อะไรบางอย่างนะครับน้องๆโอ้จุดโชว์รถแน่ๆเลยทุกคนมีทั้ง ยู เอฟ โอ นะครับน้องๆแล้วก็มีพากันนี้นะครับทุกคนโอ้โหมีแมคลาเรนมี เอ็ม หกร้อยนะครับทุกคนคือแบบมีเยอะมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็อันนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นบ้านทัวร์ว่ะเอ้ยทัวร์บ้านได้ทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นครับน้องๆเราทำการ travel ไปเลยดีกว่าครับทุกคนดูสิทุกคนว่าบ้านใหม่เนี่ยจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนี่บ้านใหม่ครับน้องๆโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะทำการจอดดูก่อนแล้วกันนะครับน้องๆเขาบอกว่าเป็น Exclusive House อ่ะทุกคนโอ้ สามารถกดซื้อได้เลยครับน้องๆลงรถนี่ถือว่าอยู่แบบสูงมากๆเลยนะครับทุกคนดูจากทรงแล้วพี่คิดว่าสเกลเนี่ยน่าจะจอดได้ประมาณสองคันกันนั่นเองครับน้องๆส่วนด้านในครับน้องๆพี่คิดว่าเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทีหลังละกันครับทุกคนและน้องๆล่ะครับคิดว่าการอัปเดตในรอบนี้เนี่ยมัน L หรือมัน W นะครับทุกคนหรือว่ามันเฉยๆกันนั่นเองน้องๆลองคอมเมนต์กันมานะ
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.